นั่งค่ะ นั่งให้เรียบร้อย เห็นครูไหมเห็นครูไหม
เห็น
เห็นเต็มตัวไหมลูก สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วันศุกร์ที่เท่าไหร่คะ ศุกร์ที่เท่าไหร่คะ18
9
18จ้า18 18 กุมภาพันธ์นะคะพ.ศ. 2565 วันนี้เราจะมาอ่านเขียนสระอะไรคะสระเอนักเรียนอ่านพร้อมพูดตามครูค่ะสระเอ
สระเอ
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 สระเอนี้มันอยู่ข้างหน้าพยัญชนะนะ เข้าใจไหมมันจะไม่เหมือนสระอาสระอาอยู่ข้างหลังใช่ไหมสระเอมันจะอยู่ข้างหน้าเอาเรามาฝึกอ่านนะคะ ข้อที่หนึ่งกอเอเก
กอเอเก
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 รอเอเร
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 อเอเอ
อเอเอ
เก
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 เร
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 เอ
เอ
บรรทัดที่สองซอเอเซ
ซอเอเซ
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 ทอเอเท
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 วอเอเว
วอเอเว
เซ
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 เท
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 เว
เว
ต่อไปบรรทัดที่สามค่ะยอเอเย
ยอเอเย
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 รอเอเล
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 ขอเอเห
ขอเอเห
อักษรสูงต้องเงยหน้าหน่อยขอเอเห
ขอเอเห
อ่านโดยไม่ต้องสะกดนะคะ เก
เก เก
เร
เร รอเอเร
อ
อเอเอ
เยี่ยมซอ
ซอเอเซ
เก่งทอ
ทอเอเททอเอเท
เก่
วอเอเว
เยี่ยมมากยอ
ยอเอเยยอเอเยรอเอเลรอเอเลรอเอเล
ขอเสียงสูง ขอเสียงสูง
ขอ
ขอเอเห ต่อไปบรรทัดที่ 4 เป็นเรื่องของลาตาเข
ลาตา
คราวนี้เราจะอ่านเป็นกลุ่มคำเลยนะ ไม่ได้อ่านเป็นหนึ่งพยางค์หนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเราจะอ่านเป็นลออาลาตออาตาขออีเขลาตาเข เข้าใจไหมคะอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3ลออาลา
ลออาลา
ตออาตา ขอเอเข
ขอเอเข
ลาตาเข อ้าว บรรทัดที่ 5 ค่ะลออาลา
ลออาลา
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 ตออาตา
ตออาตา
ขอเอเข
ขอเอเข
ลาตาเข
ลาตาเข
อีกครั้งหนึ่งค่ะลออาลา
ลออาลา
ตออาตา
ตออาตา
ขอเอเข
ขอเอเข
ลาตาเข ซอ
ซออา
ซออะไรซออะไร ซอเอ
เซ
มอ
เอเม
no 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 สระอะไร สระอา มออา
มามา
เซมา
เซมา
เราต้องดูนะ มันจะไม่เป็นสระนี้ตลอดไปนะ มันจะเปลี่ยนสระอยู่เรื่อยๆ เข้าใจไหมเราต้องจำสระให้แม่น เซมา
เซมา
เอาข้อ 6 ค่ะ นอ
ลออานา
เยี่ยม นา
นา
อ้าวข้อตออา
ตาตา
พอเอ
พอเอเซ
ตา
เต
ตาเพ
ตาเพ
อ้าวอ่านต่อค่ะนี่อ่านเองได้ รอ
ลออาลา
ตอ
ตา
ขออี
ขอเอเข
ลาตาเข อ้าวคำนี้ ซอ
ซออา
เซดิซอ
ซอ
อะไร ซอเอ
ซอเอเซ มออามาเซ
เซมา
มา
ข้อ 7 ค่ะ วอเอ
วอเอ
รออา
ลออาลา
อ่านว่าอะไร วอเอใหม่1 2 3วอ วอเอ
วอเอ
รออาลา
ลออาลา
เวลา
เวลา
เราขึ้นเวแล้วก็ลาแล้วก็พอรวมกลุ่มคำก็เป็นเวลา เป็นรวมเป็นสองพยางค์ก็เป็นเวลา แล้วออกเสียงอะไรเราเวลาเรารวมคำกันอ่ะเราต้องออกเสียงคำนั้นนะคะดออี
ดออีดี
ตออาตา
ตออาตา
พอเอเพ
พอเอเพ
ตาเพ
ตาเพ
ดออู
ดออูดู
อันนี้อ่านเองรออา
ลออาลาลออาตา
ขอ
ขออาขา
ขาที่ไหนล่ะ ขออะไร ขอเอ
ขอเอเข ตาเข
ลาเข คำนี้อ่านเอง ซอเอ
ซอเอเซมออามาเสมา
เซมา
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 ข้อ8เห็นไหมลูก ข้อ8เห็นครูไหมในนั้น มีพัชรีเห็นไหมในกล้อง
ข้อ8
เห็นไหม
ไม่เห็นตรงนั้น
ไม่เห็นตรงนั้น โอเค ต่อมาค่ะบรรทัดที่8ตออาตา
ตออาตา
ทอเอเพ
ทอเอเพ
ตาเพ
ตาเพ
พอเอเฮ
พอเอเฮ
พออาฮา
พออาฮา
เพฮา
เพฮา
คำนี้อ่านเอง ลอ
ลออาลาตออาตา
ขอ
ขออา
ขอเอสิขอเอเข ลา
ตาเข
คำนี้อ่านเองซอเอ
ซอเอเซ
ซอซอ
ซอเอเซ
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 มออามา
มออามา
เซมา
เซมา
อ้าวมออา
มออา
ขอ
ขออาหามา
มาหา ตอ
ตอ
ตา
ตา
ตออาตาไม่ตาตออาตา
ตออาตา
ทอเอ
ทอเอเพตา
เพไม่ตาเพ ตาเพ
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 เซมา
เซมา
มาหา
มาหา
ตาเพ
ตาเพ
อ้าวอ่านพร้อมครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลาตาเข
ลาตาเข
ลา
ลา
ลาตาเข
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 เซมา
เซมา
นา
นา
ตาเพ
ตาเพ
ลาตาเข
ลาตาเข
เซมา
เซมา
เวลาดี
เวลาดี
ตาเพ
ตาเพ
ดูลาตาเข
ลาตาเข
เซมา
เซมา
ตาเพ
ตาเพ
เพฮา
เพฮา
ลาตาเข
ลาตาเข
เซมา
เซมา
มาหา
มาหา
ตาเพ
ตาเพ
จ้ะอันนี้คือ คือ
จ้ะ
นิทานเรื่องลาตาเข นะคะ เราจะได้ทั้งสระเอสระอาสระอี แล้วก็สระอู ใช่ไหมคะ
ที่
ฉะนั้นแล้วนักเรียนไปฝึกอ่านที่บ้าน ตรงนี้นะ ลาตาเขนะ
เพลง
แล้วก็วันจันทร์มาจะได้อ่านให้คล่องนะคะ ส่วนนักเรียนที่เรียน on hand นะคะ
ทำไมไม่เงียบ
วันนี้ภาษาไทยวันศุกร์นะคะ นักเรียนก็เขียนสระเอนะคะ แล้วก็คัดลายมือตามนี้แล้วก็อ่านตามที่ครูนะ ที่อ่านตามครูนะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลด้วยนะคะ
เย่ เย่ เย่
เด็กหญิงเด็กชายอะไรก็เขียนมานะคะ
เอ้ เอ้ เอ้ยเอ้ย
ใครเด็กชายก็เขียนเด็กชายมานะคะ เขียนชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับครูวันนี้สระเอนะคะ ครูก็ จบบทเรียนเอาไว้ให้นักเรียนถึง
อ้าวแมสหลุด
ลาตาเขนะคะ อย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะ สวัสดีค่ะ